Be advised, Op 4 has found a bomb.
มีโดรน อยู่แถวนี้ซึ่งเราไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
แย่แล้วใส่ที่เก็บเสียงมาลืมช่างแม่งไม่เป็นไรหรอก
เผลอไปรัดเพชรใต้คิ้วกับปัญญา
10 seconds left.
โชคดีที่เขาใจดี
5 seconds.
เฟิร์พี่ล็อกกี้แม็ก
Op 4 has located a bomb.
ตรงนั้นกันเอ้ยเดี๋ยวแอดเหรอ แอดเข้ามาแล้วล็อบบี้ปะ
ยังไอ้ลูกมันปาระเบิดอะ
อ๋อนึกว่าแอดวิซาร์ดเข้ามา
ลีโอไม่มาเล่นวะลีโอนั่น
เพื่อนกูตายอีกเลย
น่าจะไกลมาแล้วเร็ว
เพราะว่าการมันสม
เดี๋ยวข้างหลังผมด้วยว่ะ
ลีโอมันไม่ยอมมาเล่นอ่ะลีโออะ
โอ้โหเฮ้ยโซเฟียเจ็บอยู่
ยิงอะไรวะ
ข้างหลังพี่ใจเอ เอ้ยพี่มาแล้วข้างหลัง ตัวใหม่มา
ไม่ไอ้นี่มัน โซเฟียตาย
มีตัวใหม่อีกโอ้โหเคนกาอีกแล้วก็ตัวใหม่
ตาย
ตัวใหม่ เออตายแล้ว
เอ้า ตาย
เราแบบไม่เช็คอะไรเลย แล้วเคบีอ่ะตายยัง
ตาย
One Op 4 remaining.
โอ้โหเยอะ เดี๋ยวหาดูให้
ตาย
เฮ้ย
Op
พี่
successful.
แน่นอน
โอ้จะกับพี่
นี่ขนาดไหนที่เก็บเสียงเนี่ยนิ่งนิ่งจัดเลย อย่างกระโปพี่จะบอก
Drone has located a bomb.
โอ้แม่ ว่า มูชินเนรู
มูชินเกียร์
แล้วมอนตี้บอกหนานี้
พี่นี่ลากาสูงเลยเหรอ ช่างจินตนาการ ตัวอะไรได้
แล้วคือถ้าเล่นจบแล้วก็
โอ้โอ
10 seconds.
เล่นอะไรกันนะ
อ๋อ
น่าจะ
เล่นอะไรกันต่อ
แลนโบ
อาริเบีย
เดี๋ยวเองมาแทนที่แบ่ง
5 seconds before insertion.
ปันไง
ปอยวางกับดักอยู่ปอยวางกับดัก
อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมวอร์มเลย
Proceed to bomb's location and defuse it.
What the fuck
วอร์มก่อน อย่าให้ได้วอร์มนะ
เย็ด
เนี่ยพี่เขาพามาเล่น ทั้งที่
อะไรมึงโทษกูไม่ได้โทษหัวห้องนน
มาแล้ว เฮ้ย
แรงไงพี่บอกให้กดแรงเลยอ่ะ
ตัวเองบอกกดแรงแค่ชัดเลย
ใช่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 
ไม่มีหลักฐานอ่ะ
เรื่อง
ไม่มีหลักฐานย้อนดูในไลฟ์เลย
ไม่มีหลักฐานแต่มีพยานไงพี่
อย่างดี
มีพยานตั้งหลายคน
ที่หมายแล้ววินอันละ
กาลี
เราก็
มันไม่คมเท่าผมกับกาลีเนี่ย
มันคืออะไรนี่พี่น้องต้องไปศึกษาใหม่หมดเลยเนี่ย
เฮียดูกูแตกไม่อยู่ ไปหาเพื่อน
แล้วตกลงเราใช้โลโก้อันไหน
โลโก้อันล่าสุดอะเท่ปะ
เออผมชอบอันแรกว่ะ
วินโดนเราตก
โอ้อันแรกก็ดูธรรมดาน่ะซานมันบอกอะซานมันบอกว่าธรรมดาไป
easy เลย
เออ ชอบอันแรกว่ะ
ซานมันเรื่องเยอะไอ้ห่าเนี่ย
น้องก็เห็นคนมันใช้สไตล์นี้แล้วอ่ะ
เจ็ดโดนกูหมดแล้วอ่ะ
อ๋อโทษครับพี่
ซันตรงที่เราจะมามีเอ็กโคหนึ่งตัว
บนหัวพี่มีแน่ๆเลยพี่ได้ยินเสียงขยับอยู่
อุ้ยมีโดนอ่ะใครโดนน้ำเลย เออซันโดนให้เรา ดูในห้องแอร์หน่อยดิซัน มีคนว่า
ใช่วินมีเอโค
รู้แล้วว่าเล่นไปเพื่ออะไรต้องติ๊กให้เพื่อนสินะ นี่มันเทคนิคติ๊กให้เพื่อนยังไงล่ะ
เฮ้ยวิน
ปลา
ชอบปาแฟดติด
อะไรเกิดอะไรขึ้น
Op 4 last stop standing.
นี่มี assist ด้วยเป็นไง
Op 4 neutralized.
ไม่ชอบปา แฟดติดกระจกเป็นไร
Mission successful.
เกือบ
ไอซันชอบปลาไฟติดกระจกไอปลาระเบิดติดหน้าต่าง
เอ็กโคยืนมันเวลาเดินมาก็
ป่า
เล่นเม็กซิกเคยตายเพราะระเบิดตัวเอง
พี่เราจะเล่นสองคนเลย
5 seconds left. Bomb located by Op 4.
อย่าโดนหมด
What?
เออ อุ้ยเจ้า ถ้าใครเล่นวอลไคลี่อะบอก
ทำไมอ่ะ
เรโอ เปล่าหัวเดียวกับเรโอหรือว่าเรโอเล่น
ตรงนี้พี่เปิดไว้เหรอใครเปิด
ตรงไหน
โอ้เนี่ย
นะ
โรเบิร์ต
อันนั้นก็ไม่ใช่กู
มีแจ็คโคนะมีแจ็ค
ปิดไหม ไอริโอคาเวล่าคนเปิดตายไปแล้วเราจะตามคนเปิดวะ
ปีเตอร์
ปิดไม่ได้กูเลยฟอสหมด
ติดตามไปหนึ่งนะ
เรื่องเหลือ
เลยฟอสกูหมด
มีแจ็ค โค
เดี๋ยว
เรียกกู
แฮท แฮท เร็ว ไปส่งโดนมา
โดนเห็นกล้องมึงอะซัน
กล่องพี่
อ้าวเหรอนึกว่าซันเล่น
กูโดนติดตาม
ว่าซันเล่น
ช่วยกูด้วย
เผาแล้ว
อุ้ยโอ้โหเกือบโดนเผา
เขาเผาโตลงมาแทนป่ะน่ะกล้องพังไปแล้วเอ้ยเข้ามาแล้วเอิร์ธ
อยู่ไหน
ไปหาแล้ว
ตายแล้ว
มีไฟใส่กูเฉยเลยเรา
เฮ้ยดรอป
Op 4 has located a bomb.
โดนนี่ หว่า
You know what to do.
ซันซันพูดให้เพื่อนตกใจ
ไอ้ใครหมดเลยวะ
เอ้ยดี งาน เอ้าชิบหายกดผิด
ไอ้เราเต็ม ว้าว
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยข้างหลังเข้ามา
สวยสวยสวย
ซื้อมานะพี่ซื้อมานะ ด้วย
One Op 4 remaining.
ตัวท้ายอยู่ด้านซ้ายพี่ ลงตกลงมาแล้วด้วย เอา
Op 4 eliminated.
เอ็น
Mission successful.
โหจังเลยครับ
ไม่เล่นและคาเวล่าเนี่ย
แม่งกดฮิวด็อกผิดเสียเข็มไปอันหนึ่งเลย
เฮ้ยเรียนตรงนี้ได้ด้วยเหรอวะ
โดนแตก
เดี๋ยวอะ
มีใครไปเล่นแฮดได้ป่ะคนหนึ่งอ่ะเรนพอร์
หมดแล้ว
เอาไปเอง ยังไม่ได้เลนสักอันเลย
แต่ยังไม่ได้เรียนแฮดหน่อย
กำลังขึ้นไปแหบตรงไหนอ่ะสปอร์ตหน่อย
แฮดห้องเนี่ยห้องฟีดอะ
Down to 10 seconds.
เอาโหลเลยตรงนี้หน่อย
5 seconds.
มีแล้วเหมือนกันหมด
เรียนแหบห้องฟีดอยู่
ซ้าย
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
ไม่อะไรหรอกมั้งเราก็ผิด
มีแหบห้องฟีดอันเดียวใช่ปะข้างบนอ่ะ
มีแค่นั้นแหละ
เออ
โอเค
ตรงที่กูวางไว้แล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยตรงเนี้ยไม่ได้เรียนอะ
โอ๊ย เออตรงนี้ยังไม่เลเลย
บาริเกตทิ้งบาริเกตปิดไว้เลยบาริเกตปิดไว้
ตรงเนี้ยโอ้
ถ้ามาแล้วก็โยนไมโครเฟลเข้าไปแค่นั้นแหละ ปิดด้วยเร็ว
อันนึงอ่ะ
แล้วเขาจะมาแล้ว
เขามาทางในหน้าต่างที่เราโดนสปับ
ตรงไหนวะ
ไอ้หน้าต่างห้องโต๊ะที่มันมีโต๊ะล้มอยู่
เดี๋ยวโดนช่วย
มีตัวขึ้นชั้นสามมาหนึ่งตัว
กัน
ว่าแต่เอิร์ธทำไมเอิร์ธมันต้องมานอนเล่นกล้องที่เดียวเรา
มาช่วย เอ้ย
ก็อยู่แค่คนละฟากนะ
เอาโดรนอีกอันอะไว้
เอ่อ
ห้องปิดให้
ข้างนอกเว้ยเดี๋ยวเออเอาโดรนไปตรงนั้นอะ
นี่ไง โอ้ยแม่งใครเอาเลฟอไปปิดข้างนอกตรงนั้นสองอัน
กูจะบังคับให้มันไปโดน
ลีโอลีโอโดนไว้ข้างนอกให้หมดเลย
พี่ติดตีนหนูผี
ฮะ
โดนซัพพอร์ตตีนโดนซัพพอร์ตตีนมันยิงใส่กูเลยไอ้เหี้ย
ระวังมัน wallbang ลงมานะเว้ยที่อยู่บนหัวน่ะเลีโอ
ครับ เฮ้ย แย่แล้ว
เลีโอมันจะ wallbang ลงมานะเลีโอ
ห้องระเบิด
เดี๋ยวผมเอาโดรนขึ้นไปข้างบน
เออ
ตายแล้วหนึ่งบัฟตาย
อุ้ย
มันบอกกูไม่กลัว
อ้าวโดนด้วยเหรอ
แหกมาเลย
ซัพพอร์ตได้ป่ะลีโอข้างหน้าตรงเนี้ย
เอาโดรนขึ้นไปอยู่เอาโดรน
ไม่ชั้นหนึ่งมันไม่มีคนเหรอมีคนไม่ใช่เหรอล่าสุด
ไม่รู้ว่าพี่ระเบิดตัวอะไรไม่รู้อ่ะชั้นสองอ่ะ
ชั้นสอง ชั้นหนึ่งห้องเราอยู่
ซัพพอร์ตได้ป่ะซัพพอร์ต
นี่ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยมันอยู่ชั้นสองเต็มเลยว่ะงั้นเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเคลียร์เอง
เฮ้ย
นี่อยู่
ถ้ามันมาตรงนี้แล้วบอกกูนะถ้ามันมาตรงนี้แล้วบอกกู
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
มีคนดูป๊อปวาย
ถ้ามันมาตรงนี้แล้วบอกกู เฮ้ยเอ้าเข้ามาแล้ว
เฮ้ยมันเข้ามาแล้วเร็วจังวะ
ตรงไหนอะสิ
ตรงที่กูตายไอ้ตรงข้างหน้าบัฟไฟ
ไม่อยากโผล่ไปเลยอ่ะ
เฮ้ยสองตัวเลยสองตัวเลย ตรงนั้นแหละสารล็อกไว้ ไม่
อุ้ยไอ้เหี้ย
You are being
กูแนะนำ
ล็อกคีบี
hunted down.
โอ้ยล็อกคีบีแม่งคม ล็อกคีบีกับแจ็คเข้าตาย เออเตะเลย
สองตัวข้างล่างหนึ่งตัวข้างบน
มันบนแม่งแอบ
You are being followed.
มันมีข้างบนล็อกอยู่อ่ะพี่ไม่อยากไปตรงนั้นอ่ะ
เอาตรงนั้นเหรอ
เออในห้องนั้นอะสองตัว
เฮ้ยอันนี้
เออ
ตาย
มี
ซัน
ล็อกทีวีนะตอน
ซัน ซันอย่าเพิ่งตายอยู่พี่ก่อน
มีตัว
15 seconds left.
เออมันเราเข้าเราเข้า
ยื้อไว้ยื้อไว้ ข้างบนไม่น่าจะมีคนแล้วพี่
เอ้ยมีคนเอากาแฟ
4, last operator standing.
เออเราคือบีตรงนั้นแหละ
<laughs> ล็อกไว้ล็อกไว้
5 seconds left.
บอจีล็อกที่บอจี
วิ่งผ่านไปแล้ววิ่งผ่านมาแล้วเข้ามาแล้ว
กระโดดเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
Op 4
ล็อกกีบีบอจี
ไอ้ควายเอ้ยบ
eliminated.
<laughs>
Mission successful.
อลจี
แล้วทำไม4 คิวมันได้แต้มน้อยกว่า2 คิว
ไอ้ควายเล่นบอจีไม่เข้าหน้ากูเลยนะ
ไม่กูเหอะพังก็จะใครวะ
ไม่รู้แกดเจ็ต
ไอเนี่ย
ไอ้ระเบิด
โดน